โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับพี่โนบิตะคุงนะครับ จะมาทดสอบความเร็วนะครับของมอเตอร์กันนะครับ โดยไม่ต้องมีวงจรใดๆเลยนะครับ มีแค่ชุด power supply ก็ควบคุมความเร็วของมอเตอร์ได้นะครับ เป็นแบบพื้นฐานเลยนะครับ เป็นแบบ basic basic ความรู้เล็กๆน้อยๆก็เอาไปแบ่งปันกันได้นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็หนึ่งแหละครับ ตัว power supply ปรับค่าได้นะครับ อันนี้เป็น ศูนย์ถึงสิบสอง โวลต์นะครับ แต่ว่าในอนาคตนะครับ ก็อาจจะขยายผลเป็น ศูนย์ถึงสามสิบ โวลต์ บวกลบกราวนะครับ เอาไว้ไปต่อวงจรอย่างอื่นในอนาคตหน้านะครับ แต่ก็ไม่มีเวลาจะต่อหรอกครับ เพราะว่าอีกไม่กี่อาทิตย์จะต้องไปอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีเพื่อหางานทำแล้วเนาะ พี่โนบิตะคุงก็เลยไม่มีเวลาเยอะกว่านั้นนะครับ ปกติแล้วนะครับ ตัววงจรขับมอเตอร์นะครับ ส่วนมากก็จะมีตัวนี้ครับ volume ปรับค่าได้นะครับ ปรับความเร็วช้าเร็วนะครับ ก็เอาไปต่อกับทรานซิสเตอร์นะครับ power transistor ตัวต้านทาน สอง ตัวกันก็มีกี่ตัวนะครับ ก็เอามาปรับความเร็วได้แล้วนะครับ หรือจะใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ ไอ ซี ขับมอเตอร์อย่าง ยู แอล เอ็น สองพันสาม นะครับ ตัวนี้เป็น ไอ ซี วงจรขับมอเตอร์สำเร็จรูปเลยนะครับ ก็พี่โนบิตะคุงก็แกะมาจากพวกวงจรเก่าๆนะครับ ที่ทิ้งนะครับ ที่ทิ้งจากวิทยาลัยเนาะ อาจารย์โละวงจรเก่าๆแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็เอามาถอดอะไรเก็บไว้ตั้งหลายตัวแบบนี้ครับ เนี่ยอะไรพี่โนบิตะคุงมีเยอะแยะมากมายเลยครับ หลอด แอล อี ดี หม้อปงหม้อแปลง ตัวเก็บประจุรีลงรีเลย์ตัวต้านทานมีหมดนะครับ ทรานซิสเตอร์ต่างๆ มอสฟง มอสเฟตนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปดัดแปลงทำวงจรอะไรนะครับ ยังศึกษาข้อมูลอยู่ตอนนี้นะครับ ส่วนมากก็อะไรบางตัวก็เสียไม่เสียปนกันไปยังไม่ได้เช็คดูเลยครับ เพราะว่าไม่มีมัลติมิเตอร์นะครับ ที่จะทดสอบได้ครับ หลอด แอล อี ดี พี่โนบิตะคุงก็มีหลายหลอดเลยครับ เพราะว่าอันนี้ก็เอามาจากวงจรป้ายไฟอะครับ มาถอด แอล อี ดี เอา ส่วนมากเนี่ยมีแต่สีเขียวนะครับ สีอื่นยังไม่ได้ซื้อนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะซื้อมาหลายๆสีนะครับ เอาไว้ต่อเล่น เอาไว้ทำไฟวิ่งหลากสีนะครับ ต่อบนโปรโตบอร์ดเนาะ แต่ก็ไม่มีเวลาจะทำหรอกแน่นอนแหละ <laughs> นะครับ หรือ มีการขับมอเตอร์อีกแบบหนึ่งนะครับ ด้วยการใช้ ไอ ซี ตัวนี้เลย ไอ ซี เอ็น อี ห้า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  นะครับ ก็จะกำเนิดสัญญาณความถี่ Pulse Width Mode Modulation นะครับ ควบคุมด้วย พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ กับทางหมุนนะครับ หรือจะไป ควบคุมแบบ Advanced หน่อยก็ใช้ Arduino นะครับ Microcontroller พี ไอ ซี เอ วี อาร์ นะครับ เอ อาร์ เอ็ม เจ็ด อย่างเงี้ยนะครับ ที่ เขียนโปรแกรมเข้าไปในตัวบอร์ด แล้วก็เอามา drive motor นะครับ หรือจะแบบ basic อีกแบบหนึ่งเลยก็ ใช้รีเลย์ก็ได้ครับ ควบคุมการ หมุนนะครับ ก็คือ หมุนทวนเข็มหมุนตามเข็มนะครับ แล้วก็มีทรานซิสเตอร์ต่อ drive กับตัวรีเลย์นะครับ เพื่อควบคุมการหมุนก็ได้ หรือจะแบบ basic ง่ายที่สุดเลยก็สวิตช์ปิดเปิดธรรมดา อ่ะโอเค พูดเยอะ เดี๋ยวเรามาทดลองกัน มอเตอร์ที่ผมมีนะครับ ผมจะเอามาจากตัวแบตเตอรี่ไฟฟ้านะครับ หรือที่โกนหนวดไฟฟ้าที่แบตเตอรี่มันเสื่อมมันเสียมันบวมมันเออแต่ว่าตัวมอเตอร์มันไม่ได้เสียเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับ โดยจะปรับไฟนะครับมาที่ สิบสอง โวลต์เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไป ปรับให้ต่ำนะครับ ตอนนี้ เอา สิบสอง โวลต์เพื่อทดสอบดูก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาลองคีบกันดูนะครับ มอเตอร์จะต่อแบบไหนก็ได้นะครับ ไม่จำกัดเรื่องขั้วนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ไฟตรงนะครับ ต่อกับขั้วได้อยู่แล้วนะครับ คีบเข้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับ power supply ยังไม่ได้ปรับไฟเนาะ ทีนี้ก็จะปรับเป็น สิบสอง โวลต์เลยนะครับ ปรับแรงดันขึ้น นะครับ เนี่ยปรับแบบง่ายๆเลยครับ สังเกตแล้วนะครับ มอเตอร์ก็จะเริ่มหมุนแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ก็แรงดันประมาณ สาม โวลต์นะครับ เพิ่มมาหน่อยก็ เก้า โวลต์นะครับ เต็มแม็กเลยก็ สิบสอง โวลต์นะครับ เนี่ยก็ถือได้ว่าแรงพอสมควรนะครับ ตัวมอเตอร์นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นมอเตอร์แบบแปลงฐานนะครับ ตัวนี้มันเลยรอบจัด นะครับ ก็มอเตอร์ที่รอบจัดแบบนี้นะครับ จะนำไป บิวอยู่ในตัวแบตเตอรี่ไฟฟ้านะครับ หรือเครื่องโกนหนวดนั่นเองนะครับ ทีนี้เอาอีกแบบหนึ่งนะครับ ของเครื่องโกนหนวดไฟฟ้าเหมือนกัน แต่ตัวนี้น่าจะเป็นของ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ ตัวเมื่อกี้เนี่ยเป็นของตัวเครื่องโกนหนวดคาเมยนะครับ ของจีนแดงนะครับ โอ้จีนแดงแต่ก็แรงเหมือนกันนะครับ ก็คีบเลยครับ นะครับ คีบเข้าไปครับ ตัวนี้แรงกว่านะครับของมิสเตอร์ ดี ไอ วาย อันนี้น่าจะพันตัวขดลวดมาเยอะเหมือนกันนะครับ หรือไม่ก็ผสมผงถ่านเข้าไปในตัวเยอะๆนะครับ เนี่ยแรงมากเลยนะครับ ถ้าเอาใบพัดมาใส่เนี่ยถือได้ว่าแรงพอตัวนะครับ แต่นี่ไม่มีใบพัดนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ทีนี้เป็นมอเตอร์ของรถบังคับดูนะครับ คีบเข้าไปนะครับ ก็แรงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือถ้าเรา ปรับนะครับ ปรับไฟขึ้นไป ยี่สิบสี่ โวลต์ ตัวมอเตอร์เนี่ยจะไหม้ได้นะครับ เพราะว่าขดลวดก็ พันมาน้อยนะครับ ไม่กี่รอบเอง การควบคุมมอเตอร์ก็แบ่งได้หลายแบบนะครับ ก็ ใช้ MOSFET ก็ได้ครับ เห็น ช่อง Channel ช่องหนึ่งเขาทำขึ้นมานะครับ ใช้ MOSFET ควบคุมมอเตอร์ได้นะครับ เดี๋ยววันไหนก็จะลองสั่ง servo นะครับ มาควบคุมดูกันนะครับว่า มันจะโอเคไหมนะครับ ถ้าโอเคก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะต่อให้ดูอยู่ดีนะครับ โอเค พี่โนบิตะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ลองเอาไป ประยุกต์กันดูนะครับ วงจรง่ายๆครับ วงจรปรับมอเตอร์นะครับ ปรับความเร็วมอเตอร์ หรือจะทำวงจรกลับทิศทางหมุนก็ได้นะครับ ก็ไม่ว่ากัน เสนอแนะพูดคุยสอบถามนะครับ รายงานตัวกันเข้ามาครับว่ารับชมกันอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่โนบิตะไว้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอเบิ้ลยอดวิวนะครับ อยากได้เงินหมื่นครับ สวัสดีครับ